嵐起こるスタジアムに同じ想い胸に抱きしめ、戦う戦士どこまでも信じた道を走り続けろ。限りない過ちを打ち砕く、それが使命さ。その正義呼び覚ませ、命をかけて熱い風受け止めろ永遠。
ไอออนลีกหรือวงการกีฬาที่มีหุ่นยนต์เป็นผู้เล่นกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดระหว่างทีมซิลเวอร์แคสเซิลที่เล่นถูกกติกามาโดยตลอดกับทีมขององค์การดาร์กที่เล่นไม่เคยถูกกฎเลยและพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ชัยชนะมา เมื่อทีมซิลเวอร์แคสเซิลมีคนนิยมมากก็แกล้งสั่งให้ไปแข่งเบสบอลทั้งๆที่ไม่เคยเล่นมาก่อนแต่แมกนัมเอสก็นำทีมซิลเวอร์แคสเซิลไปสู่ชัยชนะจนสำเร็จด้วยลูกโฮมรันของจูทาโร่สมาชิกใหม่ของทีมที่แมกนัมเอสไปชวนมาเข้าทีมด้วยทำให้คะแนนของทีมซิลเวอร์แคสเซิลพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้ในลูกสุดท้ายนั่นเองเสนอตอนท็อปจอยสมาชิกใหม่ผู้ลึกลับ
รู้สึกว่าคงจะแถวๆนี้ละมั้ง
เอาแล้วนะลูกแล้วจุ้ยฮึบ
เอาเลยเอาเลยคว้ามาเลย
เฮ้ เฮ้เฮ้ hello everybody
นายเป็นใครอ่ะ
อ๋อ โทษทีนะที่แนะนำตัวช้า ก่อนแนะนำตัวก่อนนะ
อะไรของมันนะ
เอ้ย
อะไร
ไอคือ หุ่นนักกีฬาไอออนลีกที่เก่งที่สุดในวงการบาสเกตบอล ท็อปจอยไงเล่า ว นี่
โอ้โห
ให้ไอได้เข้าร่วมทีมซิลเวอร์แคสเซิลด้วยคนได้มา
แต่ว่าทีมของเราไม่ได้เล่นบาสเกตบอลนะ ใครกันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอถนัดเล่นเบสบอลเหมือนกันนะ งั้นเริ่มเลยล่ะ
ไม่ได้นะมันจะทำอะไรนะ
เฮ้ยคอยรับนะ
เฮ้ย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 เอาเฮ้ยโอ้ย จะบ้า ต้องตีไปทางโน้นโฟ้ย
โอ้โทษทีโทษทีโทษทีงั้นเอาใหม่นะ
เอาละพอก่อนนะถ้าจะขอเข้าทีมจะไปขอผู้จัดการถ้าเขาไม่ยอมก็เข้าไม่ได้
ผู้จัดการผู้จัดการอ๋อแล้วผู้จัดการอยู่ไหนอะฮะ
คือตอนนี้ผู้จัดการกำลังมีแขกรออยู่น่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พรุ่งนี้เหรอ
เขาเปลี่ยนโปรแกรมกระทันหันเป็นการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่6 โมงเช้าที่โดมกลางนะไปให้ได้อะอย่าลืมอะ
แข่งฟุตบอลเหรอ แต่แล้วฝึกเบสบอลมาตลอดตั้งแต่สั่งให้เปลี่ยนคราวนั้นน่ะ อุตส่าห์ฝึกแต่เบสบอลอย่างเดียวนะเนี่ยแย่จังเลย
แข่งฟุตบอลแบบนี้จะต้องกำหนดการล่วงหน้าหลายวันไม่ใช่เหรอฮะ อยู่ดีๆทำไมกระทันหันนักล่ะ
อ้าวเรื่องนี้โอ้จะไปรู้ฉันแค่มาบอกกำหนดการของที่ประชุมผู้จัดการแค่นั้นเองหน้าที่ฉันนะ
ที่ประชุมผู้จัดการอย่างนั้นเหรอ ฉันเองก็เป็นผู้จัดการเหมือนกันทำไมถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยล่ะ
โอ้โง่ถามงี้จะตอบได้ไงฉันแค่มาบอกข่าวที่รู้ให้รู้กันต่อก็แค่นั้นแหละ
เป็นแบบนี้ทุกทีเลยกำหนดกันขึ้นมาเองทุกทีเลยฉันไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
ใบหน้าสวยๆแบบนี้ไม่เหมาะกับอารมณ์โกรธนะจ๊ะสาวน้อย
นายเป็นใคร
อ๋อคุณคือผู้จัดการใช่ไหมผมชื่อท็อปจอยผมชื่นชมทีมซิลเวอร์แคสเซิลมากๆเลยผู้จัดการอนุญาตให้ผมเข้าร่วมทีมด้วยคนจะได้ไหมฮะ
ผู้จัดการนะจ๊ะต่างหากเลยยะ
โอ้ย
นี่ การแข่งขันครั้งนี้เราตกลงกันแล้วทีมนายเราก็เคยเอาชนะมาแล้วนี่นาถ้าต้องแพ้เราอีกแล้วก็อย่าร้องไห้ขี้มูกโป่งละ
เดี๋ยวก็รู้เองนะ กลับได้แล้ว ครับ อ๋อพอดีเลยงั้นเราขอแนะนำสมาชิกหน่อยก็แล้วกันนะ นี่คือสมาชิกใหม่ของทีมเราเป็นตัวยิง ดูไว้นี่คือซุปเปอร์เฮด นะไหม หวังว่าการแข่งขันพรุ่งนี้คงจะสนุกสมใจนะ
ตัวยิงประตูคนใหม่อย่างนั้นเหรอ
โอ้เขี่ยโกฟุตทิ้งไปเลยเหรอเนี่ย
ฝีมือมันจะขนาดไหนกันนะ
แล้วพวกเธอไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นกันนะฮะ
ผมขอโทษนะครับเราเห็นไอ้หมอนั่นมาขึ้นบนนี้ก็เลยเป็นห่วงนะครับ
หมายถึงไอเหรอ
แล้วก็เลยพากันขึ้นมาทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
ครับ
ครับ
งั้นก็พอดีเลยล่ะ เลิกฝึกเบสบอลได้แล้วนะ เช้าพรุ่งนี้เรามีแข่งฟุตบอลกับทีมดาร์กปรินน่ะ
ฟุตบอลเหรอ ไม่ได้แข่งเบสบอลแล้วเหรอเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไรจะกลุ้มใจไปทำไมกันเล่าจะแข่งอะไรก็ enjoy กับมันไปเรื่อยๆดีกว่านะสนุกดีอะนะ ไม่ต้องกังวลเลยอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยล่ะ
ผู้จัดการครับเมื่อกี้เนี่ยผมขอโทษด้วยนะครับผมถนัดเล่นฟุตบอลเหมือนกันนะจะบอกให้
เฮ้ยแบบนั้นบาสเกตบอลแล้ว
<laughs> จะเอา
เอาเถอะเธอน่ะอยากจะเข้าทีมซิลเวอร์แคสเซิลมากใช่ไหมฮะ
โอ้จะให้ผมเข้าร่วมทีมแล้วใช่ไหม โอ้โหดีใจจังเลย ขอบคุณมากครับผู้จัดการขอบคุณครับ
วางฉันลงนะฉันกลัวความสูงช่วยด้วยสิ วางลง วางลงนะ
นี่เป็นโปรแกรมการทดสอบความสามารถของซูเปอร์เฮดครับ เริ่มกันเลย
หุ่นยนต์เพื่อการทดลองพร้อมแล้วระยะห่างเท่ากับระยะยิงลูกโทษในสนาม ปลด safety lock เริ่มนับถอยหลังได้ 5 4 3 2 1
เป็นไงบ้างครับ ถ้าเรามีพลังทำลายของซูเปอร์เฮดแล้วก็ ทีมซิลเวอร์แคสเซิลก็ไม่น่ากลัวอะไรต่อไปอีกแล้วนะครับอย่าประมาทอะฮะครับอย่าดูถูกทีมซิลเวอร์แคสเซิลเกินไป ถ้าหากพลาดอีกแล้วก็ ฉันไม่ยอมแน่เจ้าครีด อะครับ
มาร์ควินนี่
แมกนัมเอส ช่วยได้นะ
ยาฮู มาร์ควินนี่เก่งจังเลยอะ ทุกคนสู้กันให้เต็มที่ไปเลยนะแล้วแบบนี้เราจะไม่เชียร์พวกเขาได้ยังไงกันล่ะฮะ
เฮ้ boy girl
เหรอ
โอ้ เป็นกองเชียร์ที่น่ารักที่สุดเลยนะเนี่ยทุกๆคนเลย
อ๋อหุ่นคิโกะ
ดูทีมคนใหม่เหรอ
ใช่ ผมเป็นสมาชิกใหม่ของทีม
ไง
Silver Castle ชื่อท็อปจอยอ่ะ
สมาชิกใหม่แปลว่าอะไรหรอ
โถ่เอ้ยสมาชิกก็แปลว่าลูกทีมยังไงล่ะ
อ๋อ ก็เป็นลูกทีมเหมือนกันเหรอเนี่ย
<laughs> โอ้น้องใหม่ฝีมือเยี่ยมด้วยนะอย่าลืมเชียร์กันล่ะ
พวกเราต้องเชียร์อยู่แล้วน้องใหม่
พยายามคนเดียวน้องใหม่
แน่นอน
กลายเป็นดาวไปซะแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ทั้งทีมก็คงแย่แน่เลยนะ
<laughs>
แต่ถ้าช่วยทีมหายเครียดได้บ้างก็คงจะดีเหมือนกันนะ
ต้องเชื่อได้แน่ค่ะจะไม่เคยมองใครผิดพลาดเลยนะเชื่อสิ
คงงั้นเหรอมั้ง
เฮ้ขอน้ำมันหล่อลื่นดื่มหน่อย
อ๋ออยู่นี่ครับรับไปเลยนี่
สมาชิกใหม่ต้องตามทุกอย่างเลยล่ะเนี่ย
Thank you
พยายามซ้อมกันนะครับ
หมายความว่ายังไงให้ฉันไปอยู่กองหลังแล้วมันไปอยู่กองหน้าอย่างนั้นน่ะ ผู้จัดการใหญ่กำหนดมาแบบนี้ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายเหตุผลใช่หรือเปล่า เฮ้ย
รู้สึกว่าพวกดาร์กจะพยายามกันมากกว่าทุกครั้งนะ ทุกคนต้องระวังตัวกันให้ดี อ้าว อะไร เป็นอะไรไป
เมารู้สึกแปลกๆเหมือนเมาอ้าว
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ อะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้โหแอลกอฮอล์หึงเลยครับโค้ชมีแอลกอฮอล์เข้าไปปะปนในน้ำมันเต็มเลยล่ะครับเนี่ย
แบบนี้ก็แย่สิ
สงสัยจะลงแข่งไม่ได้ซะแล้ว นี่ ท็อปจอย ช่วยลงแข่งแทนหน่อยนะ
โอ้จริงเหรอครับเนี่ยเอ้ยโชคดีจริงๆเลย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกๆคน
เอาละไปกันได้แล้ว
ครับผม
สู้กันนะน้องใหม่
ว่าไงน้องใหม่ครับจอยโยโฮ
พยายามหน่อยนะน้องใหม่
โอเคโอเค
คราวนี้จะถล่มไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลยมาดู
เอาละครับจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ บอลมาอยู่ที่ซุปเปอร์เฮดแล้วครับตอนนี้
ไว้
นี่ว่าอะไรกันเนี่ยฮะ
อ้าว ไงเป็นงั้นไปโกฟุตก็มาตะลุยผู้เล่นของซิลเวอร์ด้วยนะครับทำไมเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้
ต้อง ให้ได้อย่างนี้สิครับ
ตอนนี้ไม่สนใจใครแล้วครับโกฟุตถูกย้ายมาเป็นกองหลังของทีมแล้วนะครับเนี่ย
ได้
ก็อุ้ย
อ้าวฮะ โอ้ย
โอ้ย แย่แล้ว
โกฟุต
กลับไปเร็ววินดี้
อะไรแล้ว เสร็จกัน
หน่อยแน่เข้ามาเลย ท็อปจอยระวัง
ฮะ
อย่าไปอยู่ตรงนั้นสิ
ไอ้
ลูกมองพลังนาปาม
โอ้โหดุเดือด
โหดมาก
โหดจริงๆ
น่ากลัวจังเลยโหดชะมัดเลย
โอ้เป็นลูกยิงประตูที่ร้ายมากครับ
สวยจริงๆครับ
โห นำไปก่อนแล้วครับโห ทีมดาร์คปรินตอนนี้นำไป1 ประตูแล้วครับโห
เล่นโซ่ไปดักเลยจริงๆนะครับไม่มีใครสู้ได้เลยนะครับเนี่ยยอดจริงๆเลย
โห เยี่ยมครับ
ซิกี้เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไร ครับ
ฉันจะไปตามนายช่างใหญ่มานะคะ
ตกลง
เดี๋ยวจะกลับมาค่ะ
โบอาร์เมอร์ ช่วยเป็นประตูแทนให้ทีก็แล้วกัน
ผมเนี่ยนะครับ
ตอนแข่งเบสบอล นายยังรับลูกแรงๆได้ดีนะต้องทำได้สิ
บุญอาเบอร์ฝากด้วยกันแล้วกันนะ
โห ซิลเวอร์แคสเซิลเริ่มโต้ตอบแล้วครับโห
ทุกคน ลุย ลุยเข้าไป
โอ้โห ซิลเวอร์แคสเซิลตรงไปหาประตูของฝ่ายดาร์คปรินแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้ แต่ทีมดาร์คปรินก็เตรียมตั้งรับเต็มที่แล้วครับ
เอาแล้วนะ
ไม่มีทางหรอกไหนนะ
เฮ้ย เสียบ
ท็อปจอยเอาแล้วนะ โอเค เชื่อมือเธอนะนี่
มา
อย่า เอ้ยได้
เฮ้ยโถ่
เอา
แหมเกะกะนะแบบนี้มาได้ก็เอาลงไปสิโถ่ไอ้เอาไป
เอ้ยนั่นมัน
โถ่ไอ้
ให้ทุกแก่ท่อนทุกนั้นถึงตัว ย่า
รีบๆไปซะมาโถ่ไปออกไป
วิลลี่
ลูกเตะกังหันลม
โห เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับซิลเวอร์แคสเซิลตามมาเป็น1-1แล้วครับ โหตอนนี้ครึ่งหลังเหลือแค่15 นาทีเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
สงสัยจะเสมอกันไปจนจบเกมละครับแบบนี้ก็แย่นะสิครับเนี่ยท่านผู้ชม
ไปสะเทิบ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วครับโกฟุตใช้ Hyper Bomb โจมตีริวเคนหน้าตาเฉยเลยครับท่านผู้ชมโห
ริวเคน
โหยอดมากครับไม่เคยเห็นใครมีพลังร้ายกาจขนาดนี้มาก่อนเลยครับยอดจริง
นั่นน่ะสิครับริวเคนคงจะต้องไปใส่ขยายออนลีไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนโลลิจะลงไปที่สนามได้ยังไงเนี่ยฮะ
แต่ว่าริวเคนน่ะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ
ริวเคน
ยังไหวครับ ผมยังไหวครับ
ยะ โหกองหลังของซิลเวอร์แคสเซิลถูกเจาะไปทีละคนทีละคนเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม
เบื่อจริง
ครับ
คนนึงก็คอเก่ง
ทีมดาร์คปรินได้ทุ่ม
เสร็จฉันละแย่แล้ว
ว่าไงอย่าลืมสิว่าฉันเป็นกองหลัง บูลาเมอร์
ทางเนี้ยให้ผมจัดการดีกว่านะ
ชอบใจ
อ๋อยังไงเอ้ย
ฟาวใช้มือจับลูกฮะอะไรของเขาอะ
แฮนด์บอลครับท่านผู้ชมครับท็อปจอยใช้มือจับลูกครับผู้ชมในสนามขำกลิ้งเลยครับวันนี้ซิลเวอร์แคสเซิลเป็นอะไรไปเนี่ย
ฟุตบอลนี่เขาห้ามใช้มือเล่นหรอกเหรอ
อ้าวโถ่เอ้ย
ง่าย
นี่เล่นฟุตบอล
เลยไม่เป็นหรอกเหรอเนี่ย
โถ่
ข้อศอกว่าไง
เอาละครับดาร์คปรินจะได้เตะลูกโทษนะครับซิลเวอร์แคสเซิลแย่แล้วครับคราวนี้โห
เจ้าซุปเปอร์เฮดมันจะต้องใช้ลูกโหม่งนาปาล์มยิงประตูแน่ๆเลยแต่เรารับปากกับซิงกี้แล้วว่าจะรักษาประตูให้ดีที่สุดคราวนี้ต้องรับให้ได้ ไปดูสิ เข้ามาเลย พร้อมแล้ว เข้ามา
โห มาแล้วครับท่านผู้ชมครับลูกโป่งพลังนาปาล์ม
ยา ไปไงเข้าหรือเปล่าข้อศอก
เดี๋ยวฝุ่นยังตลบอยู่
พอมองไม่เห็นนะถึงได้ถาม
ฝุ่นจางแล้วครับเห็นภาพแล้วครับพอไม่น่าเชื่อเลยครับบูอาเมอร์รับลูกได้ครับมือเหนียวมากจริงๆนะครับคราวนี้ยิงไม่เข้าปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์
ซิกี้ ฉันรักษาประตูแทนนายได้แล้วล่ะ
บูอาเมอร์รับลูกได้อย่างปาฏิหาริย์จริงๆนะครับตอนนี้ยังคงเสมอที่1-1นะครับยังเหลือเวลาแค่30 วินาทีเท่านั้นการแข่งขันระหว่างซิลเวอร์แคสเซิลกับดาร์คปรินจะจบเกมไปทั้งเสมออย่างนี้หรือเปล่าเอาละครับบูอาเมอร์เตะบอลออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเวลายังเหลืออยู่
ยูฮู
ไม่ได้นะ ใช้มือจับบอลไม่ได้นะท็อปจอย
โอเคเข้าใจแล้ว ฟุตบอลน่ะเป็นกีฬาที่ใช้เท้าเท่านั้นใช่ไหม ยูฮู
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
โห เข้าไปแล้วครับ ซิลเวอร์แคสเซิลฆ่าตัวตายนะครับยิงเข้าประตูตัวเองนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันดังขึ้นเพราะกับซิลเวอร์แคสเซิลฆ่าตัวตายทำให้ทีมดาร์คปรินเป็นฝ่ายชนะไปด้วย2-1นะครับ
โอ้ ช่วยเขา
โอ้
เล่นยังไง
โอ้
ย
อะไรกันเนี่ย โค้ช
ของแบบนี้มันก็ต้องมีบ้างละสิ เอาไว้สู้กันใหม่ก็ได้นี่นะ
มันก็จริงแล้วเนาะ
I am sorry ขอโทษนะครับ
ให้ตายสิ คราวหน้ายิงไปทางประตูฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นน่ะรู้ไหม
โอ้โอเคโอเคเชื่อมือเธอหน้าคราวหน้าไม่พลาดแน่ๆเลยรับรอง
โถ่เอ้ยยังทำให้เริงร่าอยู่ได้นายเนี่ย
แสดงว่าไม่โกรธแล้วใช่ไหมขอบคุณมากนะแน่เราทำใจให้สดชื่นดีกว่านะจริงไหม
とても綺麗な星の夜、光の束さえも気づこうとしない君たちに本当の夢伝えたい。この星がなくしかけてる優しさ探そうよ。君たちのハートで感じてほしいな。だから見上げてごらんよプラネッツ、寄り添う星空プラネッツ、夢を注いでくれるよ。